สวัสดีครับพบกับดวง 1 นาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับ คลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับ ประจำวันที่ 8-14 กันยายน 2567 นะครับ เรามาดูกันว่าชาวพุธกลางคืนจะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจ Dr. Thames Tarot Card นะครับ ดูซิพุธกลางคืนเป็นยังไงบ้าง ช่วงกลางเดือนนะ พุธกลางคืนช่วงนี้มีเรื่องให้คิด คิดไม่ตกกังวลใจ บางครั้งอยากจะนอนนิ่งๆไม่อยากคิดอะไรแล้ว อยากจะอยู่เฉยๆ และไพ่มันยังพูดถึงว่าให้ระวังปวดหลังหรือปวดกระดูกออฟฟิศซินโดรมนะ รวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับเรื่องฟัน คุณต้องไปหาหมอฟันหรือก็เกิดขึ้นได้นะครับ และเรื่องนี้เหมือนคุณต้องลุยต้องสู้อะไรบางอย่าง เหมือนคนที่พ่ายแพ้สงครามแล้วยังต้องสู้ต่อ คุณไม่สามารถจะล้มลงได้ ฝืนความรู้สึกในเรื่องบางเรื่องแต่ก็ต้องทำเพื่อให้ทุกอย่างดำเนินต่อไป แต่ช่วงนี้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่เลย มีเงินมาจ่ายออกตลอด หรือมีเหตุให้ต้องจ่ายนะ และจะได้รับความยุติธรรม คือหมายถึงว่าอาจจะเขาเรียกว่าถ้ามีขึ้นลงขึ้นศาลหรือโดนเอาเปรียบ ทุกอย่างก็ได้รับความยุติธรรม และที่สำคัญคือ The Temperance การโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือที่ทำงาน 99.99% โยกย้ายตำแหน่งนะครับ โยกย้ายบ้าน หรือต้องเปลี่ยนสถานที่ หรือต้องมีเกณฑ์การเดินทางอย่างแน่นอนในสัปดาห์นี้ นะครับผม ยังไงก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับ